ก็คือผมถือคติว่า ไม่แข่งยิ่งแพ้นะครับ แต่คนที่เราแคร์เนี่ยไม่มีวันรู้เลยนะครับ มาครับ อันนี้แหละที่เราคอย บิดตัวรอเลย นี่คือ
ขับ ชิม เที่ยว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขับชิมเที่ยวครับรายการที่เด็ดทั้งที่กินที่เที่ยวครับกับผมตูนภากร หสิวนิชัยครับผมวันนี้เช่นเคยนะครับจะพาทุกคนนะครับใช้เส้นทางที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับถึงที่หมายสบายๆไร้กังวลแน่นอนครับผมวันนี้ฮะเราจะเอาใจคนที่ชอบความเร็วนะครับผมคนที่รักในการแข่งขันนะครับเราจะพาคนไปขับโกคาร์ทกันที่สนามโกคาร์ทระดับ World Class ที่แรกในประเทศไทยนั่นเองนะครับผมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยครับแล้วเราจะตบท้ายนะครับด้วยการไปกินร้านอาหารสุดโรแมนติกนะครับเป็นอาหารไทยโบราณริมน้ำย่านปากเกร็ดนะครับผมตื่นเต้นแล้วฮะจะเป็นยังไงวันนี้ไปกันเลยครับ อ้าว
เส้นทางที่หนุ่มตุลจะไปในวันนี้ก็คือ ย่านแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีค่ะ วันนี้หนุ่มตุลจะเริ่มจากบริเวณถนนราชพฤกษ์โดยใช้เส้นทางจากด่านตลิ่งชัน ทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอก และใช้ทางเชื่อมทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าแจ้งวัฒนะ เชื่อมต่อทางพิเศษอุดรรัตยา ใช้ทางลงด่านเมืองทองก็ถึง Impact เมืองทองธานี และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนป๊อปปูล่าตรงไปประมาณ 200 เมตร ก็จะถึงสนาม Impact Speed Park แล้วค่ะ
เอาละครับผมอยู่ด้านใน Impact Speed Park แล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอนะครับ PR ของที่นี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสนามข้างในนี่กว้างใหญ่นะฮะตะการตามากก็คือทุกคนก็จะขับ
ค่ะ
track นี้แหละใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเซียนเป็นเด็กอะไรก็ใช้สนามด้วยกันได้
ใช่ ค่ะ ใช่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนลายค่ะลายของสนามทุกๆ3 เดือนค่ะเพื่อไม่ให้จำเจ
ฉะนั้นที่นี้ท้าทายตลอดปีแน่นอนนะครับผมเอาละฮะอย่างแรกที่ต้องทำคือเราจะต้องลงทะเบียนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะด้านนี้เลย
ก็จะเป็น โอเคครับผมเห็นบอกว่าทำแล้วก็จะใช้ได้1 ปีเลยใช่ไหมฮะ
หนึ่งปีใช่ค่ะสมัครสมาชิกนะคะ1 ปี100 บาท
ตอนนี้นะฮะเรทอัตราผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ครั้งละ600 บาท
600 บาทค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็จะ
480
480 บาทนะครับผม นี่ฮะได้มาแล้วนะครับผมเอาละครับทีนี้นะฮะเราจะต้องมีฟังกติกาในห้องบรีฟใช่ไหมครับผม
ค่ะหลังจากนี้ค่ะสำหรับสมาชิกใหม่คือจะต้องไปฟังว่ามีวิธีการเล่นยังไงแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆด้วยค่ะทางด้าน
ได้ครับไป
สนาม Impact Speed Park เป็นสนามโกคาร์ทระบบไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานระดับโลก ทำเลอยู่ในย่านเมืองทองธานี ซึ่งจุดเด่นของสนามที่นี่ เขามีโกคาร์ทให้เลือกขับถึง 2 แบบด้วยกัน แบบแรกเป็นรถโกคาร์ทแบบขับคนเดียวด้วยระบบไฟฟ้า และอีกแบบคือรถโกคาร์ทแบบ 2 ที่นั่งใช้ระบบน้ำมัน ซึ่งที่นี่ถือเป็นสนามโกคาร์ทแห่งแรกในอาเซียน ที่มีให้บริการรถโกคาร์ทแบบ 2 ที่นั่งค่ะ
เอาละครับทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับกฎข้อปฏิบัติตามในการขับโกคาร์ทนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องแต่งตัวเหมาะสมนะครับใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยต้องหุ้มส้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ข้อ2เนี่ยใส่หมวกกันน็อกนะครับผมรวมถึงปิดที่ครอบตาด้วยนะครับอย่างที่3นะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับผมคันเร่งจะอยู่ที่เท้าขวานะครับเบรกจะอยู่ที่เท้าซ้ายห้ามเหยียบพร้อมกันนะครับเพราะจะทำให้เครื่องหยุดทำงานแล้วก็ที่เหลือนะครับจะเป็นการทำตามกติกาของพี่เจ้าหน้าที่เขานะครับซึ่งพี่เขามีสิทธิ์สั่งหยุดรถได้ตลอดเวลาครับ เอาละครับได้รับอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยของผมเรียบร้อยนะครับเป็นหมวกกันน็อกนะครับที่นี่นะครับถ้าใครกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าที่นี่เขาจะกำหนดปล่อยรถรอบละแค่10คันนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยมีกระบวนการควบคุมความเร็วรถไว้ตรงนี้ด้วยนะครับหากท่านไหนที่ขับแล้วเป็นอันตรายต่อผู้อื่นเนี่ยเขาจะทำการหยุดความเร็วนั้นทันทีได้นะครับโอเคพร้อมแล้วฮะของผมได้หมายเลข23ครับ23โอ้23คันแรกเลยครับไป โอ้โหมันสุดยอดเลยนะครับผมบอกเลยว่าแค่นี้เนี่ย เบเบมากเพราะว่าอันดับผมเนี่ยผมภูมิใจมากนะฮะหน้าผมอยู่เบอร์ไหนก็คือนั่นนะฮะก็คือผมถือคติว่า ไม่แข่งยิ่งแพ้นะครับแต่คนที่เราแคร์เนี่ยไม่มีวันรู้เลยนะครับ ถ้าใครมาเป็นแก๊งเนี่ยรับรองมันครับผมเพราะว่านี่ฮะเขามีเวลาของเราขึ้นบอกเลยว่าเราได้เที่ยวไหร่ครับผมสำหรับ Impact Speed Park ที่นี่นะครับเปิดทุกวันนะครับถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิดตั้งแต่4โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันกันได้ตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยครับผมโอ้โหและแถวนี้นะครับเป็นย่านทะเลสาบเมืองทองเนี่ยเต็มไปด้วยร้านอาหารครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นนะฮะตะวันตกฟิวชั่นอะไรมีหมดฉะนั้นเนี่ยผมว่ามาใช้เวลา1วันเพลินๆที่นี่เนี่ยได้เลยนะครับ
หลังจากที่ใช้พลังไปกับการขับโกคาร์ทแล้ว หนุ่มตุลขอเติมพลังที่ร้านอาหารไทยริมน้ำย่านเกาะเกร็ดต่อ ที่ร้านจางวางอิ่ม โดยการเดินทางจากสนาม Impact Speed Park เมืองทองธานี หนุ่มตุลขับรถไปตามถนนป๊อปปูล่าเข้าสู่ถนนบอนสตรีท เลี้ยวซ้ายถนนติวานนท์แล้วขับตรงไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ ตัดเข้าไปถนนชัยพฤกษ์ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร เลี้ยวซ้าย เข้าซอยวัดบางจาก ขับไป 200 เมตร ก็จะถึงร้านจางวางอิ่มแล้วค่ะ
สำหรับร้านนี้นะฮะแค่ได้ยินชื่อจางวางอิ่มเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าสะดุดหูมากร้านอะไรฮะจานวางอิ่มแต่พอเข้ามาถึงร้านแล้วนะครับเรารู้เลยนะฮะว่าอาหารที่รสชาติเด็ดแน่ๆนะครับเพราะว่านี่เลยเราได้กลิ่นน้ำหอมมาจากครัวเขาแล้วครับที่สำคัญนะฮะบรรยากาศที่นี่ริมน้ำเนี่ยแค่เดินผ่านชานบ้านมาก็รู้สึกโอ้โหคลาสสิกนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
ร้านจางวางอิ่ม The White Pagoda เป็นบ้านไม้โบราณของบ้านไพศาลสุข สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 ซึ่งภายในประดับตกแต่งด้วยข้าวของเครื่องใช้ในอดีตที่ทิ้งไว้จากเจ้าของเดิม บริเวณชั้น 2 เป็นห้อง private room 3 ห้อง ส่วนใครที่อยากนั่งรับลม ดื่มด่ำไปกับทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสุดลูกหูลูกตายามพระอาทิตย์ตกดิน ก็สามารถเลือกโซน outdoor นั่งชิลๆบริเวณชานไม้ที่ยื่นออกไปด้านนอกได้เช่นกันค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่นี่นะครับผมบอกเลยนะฮะไม่มีใครเทียมนะครับนี่เราอยู่ตรงคูน้ำเจ้าพระยาที่สวยมากนะครับผมโหต้องบอกเลยว่าร้านนี้นี่มีอะไรน่าค้นหาเยอะมากเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะได้คำตอบทุกอย่างที่อยากรู้กันเพราะเราอยู่กับผู้จัดการร้านครับสวัสดีครับพี่ปอ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับโหผมบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกของผมที่ร้านนี้นะฮะแล้วก็ประทับใจมากๆชื่อจางวางอิ่มนี่คือมันแปลว่าอะไรครับพี่
บ ครับผม จางวางครับเทียบจริงๆคือจางวางเป็นตำแหน่งข้าราชการชั้นสูงในกรมมหาดเล็กในสมัยรัชกาลที่สี่
ถ้าสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ
ก็จะเทียบเท่าก็คือพวกองคมนตรีในปัจจุบัน
องคมนตรีเลยเหรอพี่
ใช่ก็คือจางวางก็เป็นผู้ชำนาญ
โอ้
คือเจ้าของบ้านจริงๆอะครับคือท่านจางวางเอง
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เราเอาคำว่าอิ่มมาเป็นคำสร้อยก็เป็นเหมือนผู้ชำนาญด้านอาหารครับผม
บ้านหลังนี้นี่อายุเท่าไหร่ละฮะ
อายุประมาณราวๆปีครับก่อนบ้านหลังเนี้ยจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดในคุ้งน้ำเจ้าพระยาโซนปากเกร็ด
และที่กลายมาเป็นร้านจางวางอิ่มได้นะครับคือเจ้าของเขาเห็นบ้านหลังนี้แล้วเขายังไงครับรู้สึก inspire หรือว่ายังไงครับ
เจ้าของครับคุณใหญ่เขาเป็นเชฟด้านอาหารอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับเขาถนัดด้านอาหารอยู่แล้วเห็นบ้านหลังนี้ปุ๊บคิดถึงอาหารเก่าๆที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำให้ทาน
อืม
ก็เลยนำมาทำเป็นร้านอาหารไทยโบราณครับ
อ๋อแล้วถ่ายทอดผ่านร้านที่เป็นมีความคลาสสิกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อาหารที่แบบรสชาติเป็นแบบเป็นสูตรดั้งเดิมแล้วก็เป็นสูตรของเชฟเขา
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าติดใจอย่างแน่นอนนะครับผมมาเรามาเริ่มจากทางนี้กันเลยดีกว่านะครับ
อันนี้เรียกว่าน้ำพริกคู่ตุนางันครับ
น้ำพริกคู่ตุนางันนะครับมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับพี่
อันนี้ หาทานยากคือข้อแรกเป็นปลาฉิงช้างครับปลาฉิงช้างตอนนี้ของเราหาได้เฉพาะจังหวัดกระบี่ประเทศไทยเท่านั้นแล้วเราเอาสตอครับเอามาทอดไม่ใช่เอามาเผา
ครับ อืม อืม
เพื่อเพิ่มความมันและลดความฉุนครับอันนี้
เหมือนจะเผ็ดนะแต่ไม่เผ็ดนะพี่
ครับ
ครับคือรสชาติหอมทานง่ายนะครับผม
ที่ร้านชื่อเมนูว่าผัดแม่สายบัวล็อกเกอร์ครับคือร้านทั่วไปครับจะเอาสายบัวผัดกับกุ้งเลย
อืม
ร้านเราครับผัดใส่มันกุ้งก่อน
อื
ความหอม
ม
จะหอมกว่า
ครับ
ลูกค้านั่งอยู่อ่ะถ้าเชฟเราผัดจะได้กลิ่นเลย
อ่า
กลิ่นจะหอมเตะจมูกแน่นอนครับ
เหมือนที่ผมเดินเข้ามาแน่เลยว่าต้องเป็นอันนั้นแน่เลยฮะ
ใช่ครับ
กลิ่นนี้เลยครับอันนี้ก็คือกลมกล่อมหอมเค็มกุ้งเลยก็คือเข้าเนื้อมากกลิ่นของมันกุ้งก็คือเข้าไปอยู่ในไหลบัวด้วยนะครับอร่อยอันนี้ให้เดานี่แกงรันจวนไหมครับ
ใช่ครับแกงรันจวน
คือถ้าชื่อว่าเป็นอาหารไทยโบราณนะครับแกงรันจวนนี้จะเป็นแบบอีกหนึ่งอันที่หาทานยากนะครับ
ตามสูตรโบราณจริงแกงรันจวนต้องไม่ใส่กะทิครับ
อ้าวเหรอ
ต้องเป็นกะปิ
เป็นกะปิใช่ไหมครับ
เอาน้ำพริกกะปิครับมาทำแกงเราจะโขลกกะปิเป็นน้ำพริกก่อนครับ
ไม่อร่อย อร่อยมาก โทษนะครับพอดีผมเห็นแกงเยอะนะฮะแต่ว่าเรามีข้าวอยู่ตรงนี้ซึ่งข้าวของที่นี่นะต้องบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดาเลยนี่ผมถามพี่เขาเลยว่ามันคืออะไรนะครับ
นี่ข้าวผัดกากหมูครับอันนี้เมนูคือเจ้าของร้าน
อืม
คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ในสมัยเก่า ว่าอาหารง่ายๆก้นครัวอะไรทำกินง่ายสุด กลายเป็น signature ของร้านไปแล้วตอนนี้
ก็คือเอาข้าวสวยนะครับ
ครับ
ผัดกับกากหมูซึ่งมันให้แบบกลิ่นหอมให้เราต้องการมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
นี่ต้องทานเปล่าๆก่อนเลยดูความชอบครับใช่
ทำมาเปล่าก่อนเลยใช่ไหม เราเชื่อพี่ปอนะ อืม คือกลิ่นกากหมูแบบ มันเข้าไปในเนื้อข้าวอะครับแล้วมันหอมมันไปด้วยกันมากๆเลยอะอธิบายไม่ถูกเลยอะพี่
อันนี้คือเป็น signature ของร้านเลยครับอันนี้ก็คือแกงคั่วใบลากุ้ง คนภาคกลางก็คือใบยี่หร่า
อ๋อ
ชื่อใบลาคือคนใต้เขาเรียกใบลาอันนี้ลูกค้าที่ไม่ทานจัดจ้านกินไม่ได้
ใช่ใช่เห็นสีแล้วจะบอกว่าดูจัดจ้านมากๆนะฮะ เครื่องนี่คือเต็มมาก เครื่องแกงแบบขึ้นเลยอ่ะพี่ขึ้นจมูกเลยอ่ะคือรสต้นกับรสปลายไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าพอเคี้ยวไปเคี้ยวมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบพริกไทยกลิ่นใบลานะครับอร่อยมาก
อันนี้คือของว่างจางวางครับจะเป็นเมนู
ผักทอด
ผักทอดมีใบเหลียงครับใบยี่หร่าใบชะพูแล้วก็ชะอมครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มสเต๊ะเป็นสูตรของร้านครับ
อืม เหมือนนี่เลยข้าวซอย
ใช่ครับ
ที่สุด อันนี้ต้องสั่งเลยอร่อย มาครับอันนี้เป็นเมี่ยง
เมี่ยงปลากระพงทอดครับเครื่องเมี่ยงก็จะมีพริกแดงซอยครับ ถั่วลิสงครับขิงซอยครับแล้วก็หอมแดงซอยแล้วก็มะนาวซอยครับ
คือปลากระพงกรอบนะฮะ ปกติถ้าเราไม่ใส่ปลากระพงเราจะใส่เป็นอะไรแทนนะฮะเมี่ยง
ส่วนใหญ่เมี่ยงคำทั่วไปก็จะเป็นพวกกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งใช่
ใช่ใช่
อันนี้อร่อยกว่าเยอะ <laughs> มาครับอันนี้แหละที่รอคอย บิดตัวรอเลย นี่คือ กุ้งแม่น้ำนั่นเองนะครับใหญ่มาก คุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะครับมา เรามาลองกันดีกว่านะฮะ คุณผู้ชมมีความสุขมากมาถึงต้องสั่งกุ้งนะครับจริงๆ อยู่นี่พี่ได้กินทุกวันไหมพี่
ไม่เบื่อ
เอาเบื่อแล้วเหรอโอ้ยมีการเบื่อกุ้งแม่น้ำด้วยดูดิโอ้ยอร่อย
กุ้งอะครับคือกุ้งแม่น้ำเผาที่เรามีไม่เหมือนที่อื่นคือเราใช้เตาถ่าน
โอ
ในการย่างใช่มันจะได้กลิ่นความหอมความไหม้เพราะร้านส่วนใหญ่ทั่วไปอะใช้เตาไฟฟ้าแหละก็คือความสุกของมันนะครับมันจะหัวมันเองอะมันจะสุกพอดี
้ ผมบอกแล้วผมประทับใจทุกอย่างไม่รู้จะแนะนำอะไรคือยังไงกุ้งแม่น้ำเนี่ยต้องสั่งนะครับผมที่นี่นะฮะคุ้งน้ำตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดด้วยนะครับอันนี้คืออะไรนะฮะ
คือเจดีย์มุเตาครับ
หมูเต่า
ใช่ใช่ครับเป็นเจดีย์เอียงของวัดปรมายิการามครับ
เดี๋ยวยังไงฝากพี่ปอทิ้งท้ายเชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งแล้วครับร้านเปิดปิดยังไงแล้วมีโปรโมชั่นอะไรช่วงนี้
ได้ครับร้านเปิดทุกวันครับ 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันเลย แล้วก็สำหรับแฟนๆรายการถ้ามาแล้วบอกว่ามาจากรายการทางร้านมีส่วนลดค่าอาหารให้ 15%
ยอดนะครับ 5% นะครับผมนี่จะมาก่อนเลยนะ <laughs> หลังรายการวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากนะครับพี่ โดยผมขอสรุปเส้นทางการเดินทางในวันนี้อีกครั้งนะครับการเดินทางมาที่สนาม Impact Speed Park ย่านแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีวันนี้ผมเริ่มจากถนนราชพฤกษ์โดยใช้เส้นทางจากด่านชิมพลีทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกและใช้ทางเชื่อมทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าแจ้งวัฒนะตัดเข้าไปทางพิเศษศรีรัตน์เข้าสู่เมืองทองธานีครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนป๊อปปูล่าจากนั้นขับตรงไปประมาณ200 เมตรก็จะถึงสนาม Impact Speed Park แล้วครับ ส่วนการมาร้านจางวางอิ่มผมเดินทางจากสนาม Impact Speed Park เมืองทองธานีไปตามถนนป๊อปปูล่าเข้าสู่ถนนบอนสตรีทครับแล้วเลี้ยวซ้ายขับตรงไปประมาณ 3.5 กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะครับตัดเข้าไปถนนชัยพฤกษ์ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดบางจากขับไปประมาณ200 เมตรก็จะถึงร้านจางวางอิ่มแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้ทำให้ขับโกคาร์ทนะครับผมรวมถึงได้มากินอาหารอร่อยๆที่นี่นะครับจางวางอิ่มสำหรับรายการขับชิมเที่ยวของเรานะครับใน Facebook ของเรานะครับมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางเพียบเลยรวมถึงมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเยอะมากนะครับรวมถึงมี YouTube Channel ของเรานะครับชื่อเดียวกันเลยขับชิมเที่ยวยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับเทปหน้าจะพาไปสนุกที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ